สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำพูน Official ครับ วันนี้เรามีนัดหมายกันครับพี่น้องครับไหว้พระนะครับพี่น้องครับสุขสันต์วันเกิดแม่สุภาพนามวงศาด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดน้องเงาะน้อยด้วยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีครับพี่น้อง เราจะทำการไหว้พระกันนะครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่หมอดิงครับ
พระเอกแกรมมี่โกลด์นะ เล่นได้ดีมาก
นางเอกนางเอก เอ็ม วี เพลงดังหลายๆเพลงครับพี่น้องครับ
เพลงกำลังจะดัง
นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออิหยัง
สวัสดีครับ
เพลงกำลังจะดังเด้อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกำลังจะมาล่ะเพลงกำลังจะดัง
เพลงยังครับ
ฝากไว้ให้จีบ
สวยฝากไว้ให้จีบเนี่ยสวยขยี้ใจไม่ได้เล่นเหรอ
ไม่ได้เล่น
<laughs>
ว่าแม่นหลา
อุ้ยมาใส่สุดจงกระเบนคือแท้ มาใส่สุด สาวไทยย้อนยุคคือแท้
น้องแก้วน้ำอ่ะ
ฮะยังก็ เออแต่งก่อนรับให้น้องนะเด้อ
ว่าไง
ลำเพิ่นแก้วนามา <laughs> ฉบับอุ้งอิงเพชรบันแพง ฉบับลำศรีสะเกษพร้อมลำเพิ่นศรีสะเกษ
จังมาเปิดผ้าม่านกั้ง
บอศรีสะเกษสิเป็น ลาจังมาเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่าง ทางสิไปทางสิไป เอาลำเพิ่นศรีสะเกษมันบ่ได้เรียนมองหันนะครับมาเรียนมองว่างเลยดิ
ทางสิไป
ลำเพิ่นศรีสะเกษเรียนเรียนเรียนมองเรียนมองว่างเลยดิ ลาจังมาเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างทางสิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเจ้า
เสียงบ้านมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เสียงว่ามาอยู่ได้ยินมีแต่เสียงแตกเหรอ
ละคันว่าหนูเสียงไร
แมนมีแต่เสียงมีแต่เสียงแสก
สงสาร
เสียงแสกจะเป็นเสียงแหลมเสียงแหลมมาอยู่
เสียงแหลมเนาะแต่ว่าเสียงใหญ่หายเนาะ
แต่ว่าเสียงเบสบ่มี
ต้องซอยบ่นี่มื้อนี้
หายเนาะ
เสียงเบสบ่มี
มื้อนี้คือเอาบ่นี่เรื่องไหน
เดี๋ยวสิลองเดี๋ยวสิลองเอาเสียงแสกออกเบิดก่อน
รู้มื้อใดมื้อมื้อมื้อใด
มื้อนี้มื้อนี้ได้อยู่
แม่นบ่
ได้อยู่แต่ว่าสิออกแต่เสียงแสก นี่เสียงแสกเบาอยู่นี่
ไอ้ อิหยังคือศรีสะเกษมีบ่เพิ่นว่า
เอาอีกแล้ว
ฮะ
ศรีสะเกษมีบ่เพิ่นว่า
ศรีสะเกษมีหยัง
ลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
จะลองใส่ที่หลังมันสิชัด
เอิมเฮิก น้องแก้วจงหลงคอยเมื่อโอ้ยน้องจะยังดอกโอ้ยนี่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 ความรักเธอนำมาสร้างโป สั่งกระโปสมัยช้าก็ดีรักคนดีเนาะจากกลัว
เมื่อยเด้
ลมหนาวพัดมาอีกหอน ห่วยแล้วหลายอยู่เด้ หนาวกระมวลหัวใจหมอนโอ้ยเนาะ ไม่อยากห้องมึงนี่ หลายดู <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันเอาของไปไว้ก่อน เดี๋ยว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 หาเตียนก่อน พาป้าครับมันนี่พาป้าพาป้า เขาต้องรอดเขาต้องรอด อย่าลืมเด้อรับเพื่อนแก้วนามาเด้อฉบับอุ้งอิงเด้อ และจังมาเปิดประมาณกลางแจ้งสว่างทางสิไป <laughs> โอ้ย โอ้ยอยู่พี่ พี่พี่น้อง จะ สวัสดีครับสาธุสาธุสาธุ มานมานปังปังปังครับคืนนี้ นะครับ จะไปทำการไหว้พระนะครับพี่น้อง โอ้มันนี่อีหลาแต่งตัว ไทยย้อนยุคนะฮะเข้าสู่สงกรานต์นะฮะพี่น้องแต่งตัวตามคอนเซปต์ครับพี่น้อง นะฮะ เปิดพัดลมก่อนพี่น้อง ไปดูด้านนอกกันครับพี่น้อง โอ้ยดูด้านหลังนะครับพี่น้องนี่ ตลาดนัดตลาดนัดเขาทำการแสดงแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเป็น เขาวงกตวันนี้นะฮะ อันนี้คนก็มารอแล้วนะฮะมารออ่า ประชุมแล้วก็รอไหว้พระสวดมนต์นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับตอนนี้กำลัง check sound อยู่นะครับพี่น้องน้องอีกกำลังคือ check sound อยู่นะครับพี่น้องครับ เนาะ ฝากพี่น้องติดตามครับพี่น้องครับสำหรับใครที่ไปยังเขากลุ่มปิดครับพี่น้องครับ เจอที่กลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับดูย้อนหลังได้นะครับนะครับพี่น้องสำหรับใครอยากซื้อหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันไม่มีรับเชิญนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้มี อี พี ของอุ๋งอิ๋ง Story อี พี สองนะครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับต่อหนึ่งวันนะครับพี่น้องครับสามารถเข้าไปชมได้ทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องครับรับรองว่ามวลมันห้า สมบทสมบัติลงฮอดบทฮอดบาทกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเมื่อปีนี้ครับสำหรับเพื่อนแพงนะครับลำเลียงต่อกรจำปาสี่ต้นสอดแจงกักนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้อยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งคืนครับพี่น้องเมื่อเอื้อนเฮาก็สิยับย้ายไปทางจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็สิยอดมากครับพี่น้องครับที่อำเภอ บรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับในวันที่สิบสามนะครับสมมหาสงกรานต์กันที่บรบือนะครับปีนี้นะครับ แล้วก็สิบสี่ สิบสี่เมษาไปสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยกันที่วัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายกันเด้อพี่น้องเด้อสิบสี่พอกันอยู่ที่วัดโพชัยเมืองหนองคายครับสิบห้ายับง่ายมากครับที่ บ้านโนนสะแบงนะครับตำบลขามเรียงจังหวัดมหาสารคามนะครับใกล้ๆบ้านหมอลำใจกันลอยไอบอยสวัสดีใช่ครับพี่น้องครับใกล้ไส กะไปให้กำลังใจกันมองหันเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคิวงานนะครับของสาวน้อยเพชรแพงในปีนี้และก็ปีหน้าน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานน้ำแน่ด้วยครับเด้อสำหรับสาวน้อยสองนะครับหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตอนนี้ร้อยกว่าคิวงานแล้วนะครับฝากพี่น้องติดตามน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับวงใหญ่บ่ว่างวงน้อยกะยังว่างอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อฝากเจ้าการเจ้างานติดต่อนะครับพี่น้องครับใหญ่ซ้ำกันนะครับพี่น้องครับใหญ่ซ้ำกันครับสำหรับสาวน้อยสองของเฮาในปีหน้าที่สิฮอดนี้นะครับเปิดฤดูกาลในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับพอกันอย่างแน่นอนครับอลังการ ยิ่งใหญ่และก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าปีหน้าสาวน้อยลำเพลินโชว์สิมีศิลปินท่านใดแน่สิมีท่านน้อยหรือว่าท่านจะ จากสาวน้อยหนึ่ง ไปอยู่สาวน้อยสองสิมีผู้ใดแน่นะครับมาลุ้นกันครับพี่น้องครับแล้วก็ศิลปินใหม่ทางสาวน้อยสองสิมีผู้ใดแน่ก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับใกล้สิ สวดมนต์ไหว้พระแล้วนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับวันนี้มีโดมนะครับขอบคุณอุ้ยทางวัดมีโดมให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะครับอบอุ่นหลายนะครับพี่น้องครับสำหรับ ทางโพนทรายร้อยเอ็ดนะครับอยู่ร้อยเอ็ดสามขึ้นแล้วพี่น้องอบอุ่นหลายนะครับพี่น้องครับอ่ะ นะครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมครับ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดทั้งครอบครัวเดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่แจ้งเตือนครับพี่น้องครับ กดยกเลิกติดตาม แล้วก็กดติดตามใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่บ่แจ้งเตือนนะครับ กดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องครับแล้วมันจะแจ้งเตือนทันทีนะครับพี่น้องครับ เอาคำว่าคอมเมนต์กันหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณความรักความเมตตาความห่วงใยที่มีให้ช้างจักรพันธ์เพชรบ้านแพงครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ